ชื่อจักรพงษ์นะครับมณิปันตีชื่อเล่นชื่อปูทำอยู่บริษัท พี สี่สิบเก้า and Associate ซื้อกับคุณนิมา ยี่สิบสี่ ปี วันนั้นกับวันนี้ก็ไม่ได้แตกต่าง ยกหูหาปุ๊บมาเขาไม่เคยทิ้งไงผมว่าผมโชคดีมาก ผมซื้อที่อื่นซื้ออะไรมาเยอะเหมือนกันโทรไปก็ไม่เจอไม่อยู่คือมันกลายเป็นภาระเราถ้าเกิดเจอคนที่ดีจะมีความอุ่นใจ เพราะถ้าเกิดเจอคนที่ทิ้งขว้างๆย้อนมุมกลับคือมันกลายเป็นภาระเรา มีอะไรขึ้นมาแล้วเขาไม่ดูแลเราก็หายแซบหายสอยบางทีกว่าจะตามเรื่องนานมากเฟลโหไม่น่าเลยว่ะโชคดีถ้าเกิดเจอคนที่ดีมันก็จะมีความอุ่นใจทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคนมันมีใจทำให้ตั้งใจทำเนี่ยผมว่ามันทำได้หมดที่บ้านหลังจากที่ซื้อมาก็ซื้อกับคนนี้ตลอดความเป็นมืออาชีพของตัวแทนเราเห็นคือเราหาประกันเราก็อยากให้มีความอุ่นใจยังอยากทำเพิ่มอีกเลย <laughs>